ค่ะพี่นันถ้าเราจะสั่งซื้อสินค้าทั่วไปที่ไม่ใช่ เอ อาร์ โอ นะคะ เราก็ทำได้ปกตินะคะ เราก็ไปเหมือนเดิม มาหน้านี้นะคะ เราก็ใส่รหัสของเรา password ของเราเสร็จเรียบร้อยก็ เราก็มาที่ค้นหาเลยค่ะพี่นัน เห็นไหมคะ ตรงค้นหา เดี๋ยวเปียขอติ๊กในตะกร้านี้ออกก่อนนะคะ เมื่อกี้ทดลองในตะกร้า ขอลบในตะกร้าออกก่อน อ่า ลบ เอ อาร์ โอ ลบออกให้หมดก่อนนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกัน ค่ะ เราก็ไปที่ค้นหา เราก็พิมพ์ชื่อที่เราต้องการ เราหาชื่อให้เจอก่อนนะคะ Y-Span สมมุติว่าเราต้องการ Y-Span พิมพ์ภาษาไทยก็ได้นะคะ พิมพ์จนกว่าชื่อจะขึ้น ถ้าภาษาไทยไม่ขึ้นก็พิมพ์ภาษาอังกฤษ อ่า ภาษาไทยนะคะ Y-Span ถ้าพิมพ์ชื่อไม่ถูกมันก็ไม่ขึ้นนะคะ อ่า อย่างนี้ไม่ขึ้น มันจะต้องมีขีดตรงกลางด้วยหรือเปล่า อย่างเงี้ยค่ะ อ่า มันยังไม่ขึ้นอีก Y อ่า เห็นไหม ขึ้นแล้ว เห็นไหมคะ แล้วก็กดไปที่ Y-Span กดไปเลย เราจะเอาชุดไหนเราก็กดชุดนั้น รอสักพักนะคะ ก็เหมือนกันสั่งแบบเดียวกัน แต่เราไม่ได้ไปติ๊กคำว่า เอ แอล โอ เฉยๆ ก็ใส่ไปที่ตะกร้าเหมือนกันนะคะ เราเห็นชุดนี้ใช่ไหม อ่า บางคนอยากทดลองกินแค่กระปุกเดียว เขาจะสั่งอันเดียว แล้วก็กดใส่ไปในตะกร้าเหมือนกันค่ะ แล้วเราก็มาที่ตะกร้าด้านบน ตรงค้นหาตรงรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นตะกร้า เป็นรูปตะกร้าหมายเลขหนึ่ง กดไปตรงนี้เลย เหมือนกันทุกอย่างค่ะ แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าเราไม่ได้ติ๊กตรงสี่เหลี่ยม เอ อาร์ โอ แค่นั้นเอง เห็นไหมคะ มันก็จะมาหน้านี้ราคาเต็ม เห็นไหมคะ แต่ตรงนี้จะติ๊กตรงช่องที่เป็นเขียนว่า เอ อาร์ โอ ไม่ได้นะ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าไปไปอยู่ในโปรแกรม เอ อาร์ โอ แล้วก็ดำเนินการต่อแค่นี้เองค่ะ ดำเนินการต่อแล้วก็ใส่ที่อยู่ปกติเหมือนกันเลย เนี่ยค่ะ มาหน้านี้เขาก็ให้ใส่ที่อยู่ ไปตรงแก้ไขรายละเอียดการจัดส่งแล้วก็มีที่อยู่นะคะ ตรงแก้ไขอันแรกเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะมีที่อยู่เปียกับที่อยู่พี่นัน เปียขอลบที่อยู่เปียออกก่อนนะ อ่า เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ยืนยัน อ่า เลือกวิธีการชำระเงิน แล้วก็กดตรงนี้ เราจะเอาแบบไหน บัตรเครดิต อ่า ยืนยัน ยืนยันอีก อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ก็ ติ๊กตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมคะ คลิกเพื่อออกใบสั่งซื้อแล้วเราก็ยืนยัน เสร็จแล้วมาหน้านี้นะคะ เราจะเป็นบัตรอะไรเราก็กดไป แต่ของเปียจะเป็น ไลน์ Pay ของเปียจะผ่านบัตร เอ ที เอ็ม เป็น ไลน์ Pay แต่ถ้าบัตรเครดิตก็จะมีธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่เรียน
เราก็กดไปที่ธนาคารนั้น อ่า สมมุติว่าเป็นวีซ่าก็กดไปวีซ่าเครดิตนะคะ ถ้าเป็นหน้านี้แล้วก็ ใส่ รหัสบัตรเครดิตเราเลย อ่า ลูกศรอันแรก วันที่หมดอายุเดือนหนึ่ง ปีอะไร ปีสองสาม สมมุติอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่รหัส หลังบัตร อ่า แค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็ยืนยัน แต่อย่าลืมหมายเลขบัตรเครดิตก่อนนะคะ หมายเลขบัตรเครดิตก่อน แล้วก็วันหมดอายุถัดลงมาช่องที่สอง สัตว์บรรทัดที่สามก็ชื่อที่ระบุบนบัตรเครดิตก็จะเป็นชื่อเรา อันที่สี่ก็จะเป็น สมมุติว่ารหัสบัตรเครดิต เราก็พิมพ์ไป รหัสอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ อ่า วันหมดอายุ วันที่หก ปีสองสาม เราก็ว่าไป แล้วก็ชื่อเรา ชื่อระบุบนบัตรเครดิตอะค่ะ ขวัญเรือนไกรศิลป์ แล้วก็ หมายเลขสามตัวด้านหลัง ด้านหลังบัตรท้ายสุดอะค่ะ ตรงนี้อะค่ะ สมมุติว่า หนึ่งสองสาม แค่นี้ค่ะ แล้วก็ยืนยัน เนี่ยค่ะ อ่า ถ้าสมมุติว่าอันนี้ อันนี้เปียแค่ยกตัวอย่าง ถ้ายืนยันเสร็จแล้วมันจะไปเป็นหน้าบอกว่า ระหว่างรอการชำระเงิน แล้วเราก็ ยืนยันต่อ แล้วมันก็จะบอกว่าคุณได้ชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นั้นเองค่ะพี่นัน ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นในการสั่งซื้อนะคะ
อุ่นเท่านะ สวย